สวัสดีค่ะ วันนี้พังแม่เพียวได้ออกมาทัวร์ข้างนอกนะคะ เป็นวันแรกนะคะ พังแม่เพียวรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ ได้ออกมาเที่ยวข้างนอก ได้ทานอาหารหลากหลายค่ะ ได้ทานหญ้าตัวจะมอมแมมหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเล่นโคลนเลอะ เลอะ ได้ออกมาเที่ยวรู้สึกดีใจมากๆค่ะ พังแม่เพียวได้ออกมาเที่ยวที่จังหวัด นครราชสีมาอำเภอพิมายนะคะ ที่วัดบ้านหนองจิกนะคะ พอดีแม่ควรจำชื่อไม่ได้แม่ควรต้องขออภัยด้วยนะคะ พระอาจารย์ใจดีมากรู้สึก ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ให้ ที่พักแล้วก็ให้พังแม่เพียวได้นอนคืนนี้นะคะ พังแม่เพียวรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพระอาจารย์แล้วก็ หลวงพี่ทุกๆท่านแล้วก็น้องเณรทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ที่พักดีๆเพราะว่าพังแม่เพียวเคยมาที่นี่แล้วนะคะ เคยมาแห่งานที่วัดนี้ให้กับพระอาจารย์นะคะ เป็นงาน วัดเก้า ช้างเก้าเชือกนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทางแม่เพียวก็จะทานหญ้าได้ทานอาหารหลากหลาย ก็จะเป็นหญ้าแล้วก็เป็นใบไม้หลายๆอย่างนะคะ รู้สึกว่าดีใจมากได้ออกมาเที่ยวข้างนอก อารมณ์ก็จะดีหน่อยนะคะ อารมณ์ก็จะดี ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้พังแม่เพียวได้พักคืนนี้นะคะ รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจมากเลยนะคะค่ะ พังแม่เพียวกำลังทานหญ้านะคะ ช่วงเย็นอันนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ที่นี่ก็จะยังไม่ค่ำเท่าไหร่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ ทางแม่เพียวคืนนี้ก็จะนอนที่นี่นะคะ นอนที่นี่ที่นอนทางแม่เพียวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหญ้าบริเวณรอบนี้ก็จะเป็นต้นไม้เยอะนะคะ มีต้นไม้และก็หญ้าให้พังแม่เพียวได้ทานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คืนนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์ยิ่งๆมากนะคะ ที่วัดบ้านหนองจิกน้องขวัญจำชื่อไม่ได้น้องขวัญจำชื่อวัดไม่ได้น้องขวัญต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้จะเล่น โคลนเลอะไปหมดเลยค่ะ